อัปเดตงานรองเท้า สองพัน คู่ งาน Crocs นะครับ งาน Crocs หัวโต งาน A งานเกรด A งานหัว ครับ อันนี้คือการเกรดงานเกรด A พื้นจะเต็มทุกดอกทุกคู่ สภาพสวยใหม่นะครับ แยกเป็นกอง กองนี้คือกองสีสัน นะครับ กองนี้มาเป็นสีดำล้วนนะครับ ออกคลาสสิก แล้วก็กองนู้นจะเป็นสีขาว อันนี้คือเกรด A เกรด A นะครับ เกรด A คือพื้นเต็ม สวยตัวหัวโดดตัว แพงมีอยู่ อยู่กองนี้ทั้งหมดนะครับพันห้าร้อยพันหก ประมาณประมาณนี้นะครับ ผมนับคร่าวๆ อันนี้คือเกรด B สวยสวยสวยรองลงมา เกรด B ก็จะมีสีดำสีขาวสีสันสีสี ผสมกันไปนะครับ งานสวย นะครับ งานพวกนี้ที่ผมจัดชุด ให้ลูกค้านะครับ ก็มันออก A ประมาณ ประมาณประมาณเจ็ดสิบ B ประมาณสามสิบ B B สามสิบนี่ A A เต็มเต็มเลยนี่ A เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ไปอ่าแล้วก็มันจะมีงานงานผ้าบ้างที่ผสมไปนะ เพราะว่า งานผ้าพวกนี้มันเป็นตัวสภาพดี นะครับ ในร้อยคู่เนี่ยมีไม่เกินห้าคู่ ส่วนส่วนตัว no no brand เอาออกให้ทั้งหมดนะครับ ไม่ใส่ไปให้ no brand เอาออกให้ทั้งหมด งานเสีย งานเสีย งานหด พื้นตาย เอาออกให้ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่เสียนี่หว่า มาอยู่นี่ นะครับก่อน ก่อนส่ง ทางร้านจะเช็คสินค้าอีกทีนะครับเนี่ยที่บอกว่า มันต้องมีไองานพวกนี้ไปบ้าง เพราะว่ามันอะไรมันเต็ม พื้นมันเต็มมันสวย เนี่ยแต่มันมีผ้าอยู่ด้านใน แค่นั้นครับเนี่ย สภาพสวยๆนะครับ ก็จะแบ่งให้ ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณไม่เกินห้าคู่ แต่คุณจะได้งานพวกนี้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับ ก็ นะจะแบ่งให้ทุกเจ้าเหมือนเหมือนกันนะครับ ใครจะสั่งแบบไหนมา ขั้นต่ำผมออเดอร์ขั้นต่ำหนึ่งร้อยคู่ ผมก็จะ จัดเฉลี่ยให้เท่าเท่ากัน สวยงามเท่าเท่ากัน คือ ด้วยต้นทุนที่ลูกค้าได้ไปเนี่ย มันไม่มีคำว่าขาดทุน มีแต่กำไรมาก มีแต่กำไรมากกองนี้กองนี้กองนี้ กำไรน้อย คือจริงๆอ่ะถ้าจะขายกันก็ทำขายปลีกได้ในละสี่ สี่ราคาได้เลยห้าเก้า สี่เก้า สามเก้า สองร้อยเก้าสิบ อันนี้ลูกค้าตั้งเอาเองนะราคา เพราะว่าแต่ละเจ้าตั้งไม่เหมือนกัน ครับ ส่วนผมขายในราคาส่ง ถ้าแบบนี้มันก็จะอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่คืองานดิบนะครับ ยังไม่ได้ซักทำความสะอาด ถ้าซักทำความสะอาดก็เพิ่มยี่สิบบาท ครับ รองเท้านะครับช่วงนี้สต็อกอยู่ในโกดัง สองถึงสามพัน คู่โกดังอยู่แถวนี้นะ นี่ นี่ ถ้าใครมาตลาดอินโดจีนอยู่ติดถนนด้านหลังนะครับ ส่วนงานพวกนี้งานหางเนี่ยผมก็จะไปเอาไปขายคู่ละห้าสิบบาทใครที่ อยากเอางานพวกนี้ไปขายตามตลาดนัดก็ทักมาได้นะครับมีสามร้อยแปดสิบคู่ นะครับ ขายต่ำกว่าทุนขายขาดทุนกองนี้ นะครับ ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับอันนี้ โกดังที่โรงเกลือตู้ไหนสวยก็ อยู่ที่นี่เกือบทุกตู้แล้วนะครับ ก็ใครอยากเริ่มธุรกิจ มาเอาไปขายวันละร้อยคู่ได้ครับขอบคุณครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ